สรุปข่าวเด่นจังหวัดสมุทรสงครามประจำเดือนมิถุนายน 2568 วันที่ 3 มิถุนายน 2568 นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมพิพัฒน์มงคลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ในช่วงสายวันเดียวกันที่โดมอเนกประสงค์วัดน้อยแสงจันทร์หมู่ที่ 4 ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา 18 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางผ่านพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมพิพัฒน์มงคลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม 7 มิถุนายนที่หน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดอินทารามผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดงานการกุศลประมูลทุเรียนสามน้ำสมุทรสงครามเพื่อการศึกษาชาวแม่กลองเรียนปริญญาตรีฟรีนำรายได้จากการประมูลสมทบทุนการศึกษาให้กับหน่วยวิทยาบริการรวมรายได้จากการประมูลจำนวน 400,000 บาท 9 มิถุนายนที่บ้านเลขที่ 18/2 หมู่ที่ 1 ตำบลนางตะเคียน อำเภอเมืองสมุทรสงคราม พระราชสมุทรวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีมอบบ้านที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก ให้แก่ครอบครัว นางสาวชุติการสมเปาจีอายุ 23 ปี และเด็กชายกิติการสุขสมผล อายุ 1 ปี 11 เดือน ซึ่งเป็นผู้เปราะบางในด้านที่อยู่อาศัย 9 มิถุนายน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นำคณะร่วมพิธีเปิดงาน OTOP Mid Year 2025 ชู OTOP และ Soft Power ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น พร้อมเยี่ยมชม และให้กำลังใจแก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ของจังหวัดสมุทรสงคราม ณ ศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี โดยนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิด 10 มิถุนายนที่วัดบางน้อยตำบลจอมปลวกอำเภอบางคนทีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์แสดงตนเป็นพุทธมามกะสมาทานศีลถวายสังฆทานฟังบรรยายธรรมและเจริญจิตตภาวนาตามโครงการชูธรรมนำชีวิตจังหวัดสมุทรสงครามประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 8 12 มิถุนายนที่บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สมุทรสงครามผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในพิธีบวงสรวงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พร้อมประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาก่อนการจัดโครงการของดีเมืองแม่กลองตะวันร้อนที่ดอนหอยหลอดประจำปี 2568 ช่วงค่ำวันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดงานโครงการของดีเมืองแม่กลองตะวันร้อนที่ดอนหอยหลอดประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดอีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ของดีของเด่นของดังของจังหวัดสมุทรสงครามให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น13 มิถุนายนที่โรงเรียนสกลวิสุทธิ์ตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนทีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยแก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนจังหวัดสมุทรสงครามประจำปีงบประมาณ 2568 13 มิถุนายนที่หอประชุมพิพัฒน์มงคลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรวิถีพลเมืองกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโครงการบ่มเพาะพลเมืองต้นแบบด้วยรากฐานประชาธิปไตย และในวันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมหยอดหอยหลอดและแข่งขันตีกอล์ฟใกล้ธงในงานของดีเมืองแม่กลองตะวันร้อนที่ดอนหอยหลอดประจำปี 2568 14 มิถุนายนที่หอประชุมพิพัฒน์มงคลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดงานประมูลทุเรียนสามน้ำจังหวัดสมุทรสงครามโดยนายเอกชัยเทียนชัยกำนันตำบลบ้านปราโมทมอบให้เพื่อนำรายได้จากการประมูลมอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามรวมรายได้จากการประมูลในครั้งนี้จำนวนเงินทั้งสิ้น 540,000 บาท 16 มิถุนายนที่บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สมุทรสงครามตำบลบางจะเกร็งอำเภอเมืองสมุทรสงครามผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรปล่อยเรือสำเภาโครงการของดีเมืองแม่กลองตะวันรอนที่ดอนหอยหลอดประจำปี 2568 17 มิถุนายนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยแก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนจังหวัดสมุทรสงครามประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โรงเรียนถาวรานุกูลตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
กลองให้รักเราสองผ่านคืนข้างแรม
ในช่วงสายวันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปูทะเลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติณโรงเรียนธรรมชาติป่าชายเลนตำบลบางแก้วอำเภอเมืองสมุทรสงครามเพื่อขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำตามธรรมชาติเพื่อเพิ่มโอกาสสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงแก่เกษตรกรชาวประมงให้มากยิ่งขึ้น
รักแก้วตาสุดดวงฤดี
18 มิถุนายนที่โดมอเนกประสงค์วัดภูมิลินทร์กุดีทองหมู่ที่ 8 ตำบลสวนหลวงอำเภออัมพวาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันและหน่วยบริการจังหวัดสมุทรสงครามเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 7
แม่เนื้อทอง สมุทร
20 มิถุนายนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยแก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนจังหวัดสมุทรสงครามประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยอำเภออัมพวา23 มิถุนายนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยนายอุดมมีคงอายุ 79 ปีบ้านเลขที่ 44 หมู่ที่ 4 ตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมมอบเงินและสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
มาอัมพวาพบศบตาสาวงาม
25 มิถุนายนที่โรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้วอัครพงษ์ชนูประถัมภ์อำเภอเมืองสมุทรสงครามผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 26 มิถุนายนที่หอประชุมพิพัฒน์มงคล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมนำกล่าวคำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด และมอบเกียรติบัตรให้แก่บุคคล และหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2568
เห็นดาวเดือนแย้มนภาจ้าแจ่ม
วันที่ 5 มิถุนายนที่หอประชุมพิพัฒน์มงคล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม อำเภอเมืองสมุทรสงคราม นายกรกฎวงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานการแถลงข่าว โครงการแข่งขันฟุตซอลต่อต้านยาเสพติด นักเรียนนักศึกษา ประชาชนภายในจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568
เมืองบางคนที่รัก
11 มิถุนายนที่หอประชุมวัดภูมิลินทร์กุดีทอง ตำบลสวนหลวง อำเภออัมพวา นายกรกฎวงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ อบรมเพิ่มศักยภาพชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ.อำเภออัมพวา และภาคีเครือข่าย ประจำปีงบประมาณ 2568 11 มิถุนายนที่ห้องประชุมแม่กรองชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม อำเภอเมือง นายกรกฎวงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิดการฝึก ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณ 2568 รูปแบบการฝึกบนโต๊ะ Table Exercise หรือ TTX
ให้รักเราสองผ่านคืนข้าง
12 มิถุนายน นายกรกฎวงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์ ตามโครงการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคล ประจำปีงบประมาณ 2568 ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร
เมืองอัมพวารัก
19 มิถุนายนที่โรงแรมชูชัยบุรี ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา นายกรกฎวงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพให้ผู้สูงอายุ พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ สู่ตลาดออนไลน์ ประจำปี 2568
ฝากใจไว้ในแม่กลองตะวันลับตาจันส่องรัก
7 มิถุนายนที่ตลาดน้ำท่าคา อำเภออัมพวา นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม เชื่อมโยงช่องทางการตลาดในการสร้างรายได้ จากกิจการอาหารปลอดภัย ชิมเพลินเดินช็อป อาหารปลอดภัย แอตตลาดน้ำท่าคา ครั้งที่ 3 จัดขึ้นเพื่อเชื่อมโยงช่องทางการตลาด และสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของอาหารและสินค้าด้วยกลไกประชารัฐ 12 มิถุนายน นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมพิธีเปิดโครงการ พลังสตรีเพื่อการพัฒนา เสริมสร้างโอกาส สร้างอนาคต ชูกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หนุนการเปลี่ยนแปลง ณ อิมแพคเมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการ
สาวงามยิ้มให้
13 มิถุนายนที่โรงภาพยนตร์ SF Cinema ศูนย์การค้าบิ๊กซีสาขาสมุทรสงคราม นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นำหัวหน้าส่วนราชการสถานศึกษา เข้าชมภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัย เพื่อร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์ในสมัยยุคสุโขทัย ปลูกฝังความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยเกิดความรักและหวงแหนความเป็นชาติ
ลอยลำธาราฟ้าส่งมาคุ้มครอง
17 มิถุนายน นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานลงพื้นที่ คัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2568 ณ ศาลาประชาคม ตำบลบางขันแตก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม และพื้นที่โรงเรียน วัดเขายี่สาร ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา
ทางคุ้มภัย
18 มิถุนายน เป็นประธานนำคณะกรรมการ ลงพื้นที่ตรวจประเมิน คัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2568 ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดปากงาม ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที
รักแก้วตาล้นดวงใจพี่
24 มิถุนายน นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในการแถลงข่าว การจัดงานวิถีถิ่นวิถีไทย แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี 2568 เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวสมุทรสงคราม ณ เรือนอาวุธสร้าง อุทยานพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และในวันที่ 25 มิถุนายนที่วัดดาวโด่ง ตำบลคลองเขิน อำเภอเมืองสมุทรสงคราม นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดกิจกรรม งานประเพณีตักบาตรข้าวต้มมัด วัดดาวโด่ง และการประกวดข้าวต้มมัด โครงการส่งเสริมสนับสนุน อนุรักษ์ฟื้นฟู ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น จังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณ 2568 พบกับสรุปข่าวเด่นจังหวัดสมุทรสงครามได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
อัมพวารักแก้วตาสุดดวงฤดี เมืองบางคนที่รัก